คือเราต้องมีความฝัน ชีวิตมีไว้เดินทาง
รอบบ้านมิตรไทยจากเหนือไปใต้ แค่ใจ กับถนนที่ทอดยาวไปไกล
ทอมทอม
สุขทุกวัน
Where you go last night?
ไปไปไม่ต้องมี
ไปบางสะพาน
คำไหน
ซัมบริดจ์
เรามาจอดรถมาแล้วสนบางสะพานที่สงบงามเกินบรรยาย สายขาวเดียว
คืนนี้เรานอนที่ไหนครับเจ๊
หาดแหลมสนครับพี่ยา
สุขง่ายๆได้เช้าในทุกวัน ทีละวันทีละวัน
รู้ได้ไงว่าเป็นน้ำจืดครับ
ห้าสิบเมตร ลองชิมดู
ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้
แล้วก็ระวังจุดหนึ่งครับ แม่ค้าเขาเตือนว่าคนอ่ะ มาติดทรายที่นี่เยอะ
อาบแสงอาทิตย์ยามเย็นดื่มดวงอาทิตย์ยามเช้าอีกที
สโนไวท์
บางวันก็นอนดี บางวันก็นอนพอใช้ ชีวิตมันง่ายแค่เราใช้ใจนำทาง
ไป
กลับมาจากทะเลครับวันนี้ได้ปลามาสามสี่ตัน
ที่ก็นอนปั๊ม
แต่ว่าเราชอบทำอย่างนี้ครับ เราชอบกินอาหารไม่อร่อยตอนเช้า
ใช่
เราเดินทางมาเพียงชั่วคราว บนโลก
ฟอบเข้าปากเจไปแล้วครับ
แต่ละวันคือบทใหม่ ที่เราเขียนให้ใจ
ผมคนใต้คนค่อน
บางคนเดินทางไปไกล เพียงแค่ตามความฝัน